โอเคฮะท่านผู้ชมก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้เรามาอยู่กับ a t t e c สาวถ้ำในค่ายของ PG นะผมเป็นเกมสาวถ้ำของคลาสสิกทุกๆคลาสสิกของใครหลายๆคนเลยนะ ตอนนี้ทุน11,000นะแอดเล่นตั้งแต่ 5,000นะท่านผู้ชมตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าทุนหมื่นเราจะไปได้ถึงเท่าไหร่กำลังจะเล่นให้ถึงเท่าไหร่ถึงจะถอนนะแอดยังไม่อยากถอนนะท่านผู้ชมเอามาเล่นเป็นทุนก่อนนะก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยเดี๋ยวแอดวันจัดให้ท่านผู้ชมโอเค มาท่านผู้ชมขอรูปแบบ QA Jack มา โอ้มันเปลี่ยนเป็นหน้าฟ้าหน้าฟ้าก็ เจ็บหน่อยนึงนะท่านผู้ชม มาเพื่อน โอเครูปแบบ Q B Queen ไม่มีเข้าเลย มา ทุนเราหนาไงวันนี้แอดเลก้าซื้อ bet 30ท่านผู้ชมปกติแอดไม่ค่อยเล่นหรอกนะ bet 30ทุกท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าแอดก็ไม่ได้เป็นแบบ สายยัดขนาดนั้นอะโอเค มา โอ้โห เห็นมันกินเยอะแต่ทุนมันน้อยไงมันเลยไม่จ่ายอุ้ย10 10ถ้าฟ้ามาแล้วแบบ มันก็สามารถไหลไปได้อะ มันมีวายอยู่ช่อง3ไงมันก็ ขี้งกตามกาลเวลาของมันนั่นแหละ มาท่านผู้ชม โอเค รูปแบบคิว เปลี่ยนเป็นแจ็คหน่อยเพื่อน โอเค กำไรมา200งงอ่ะมันยังให้ไม่สุดเลยอะถ้า200เนี่ย มันไม่ควร200สิ ไหลมาก่อนเพื่อน ขอร้องละ มา ขออีกรอบเลยแล้วกันอุ้ย รอบนี้15ฟรีเกมท่านผู้ชมพอได้เยอะแล้ว15ฟรีนะเว้ย โอเค แจ็คไม่ลงมาท่านผู้ชม ฮึบ โอ้โหหน้าฟ้าอย่างเยอะเลยไม่มีลายที่จะจ่าย อุตส่าห์ซื้อเบ็ดแรงวันนี้มันต้องแรงให้หน่อยแจ็คเอมาให้หมด โอ้โหเอได้แต่แจ็คเจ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 โอ้โห รูปแบบคิงก็ขาดแค่ช่อง2อ่ะดูดิ ขี้งกสุดๆไปเลย ฮึบ ไม่มีเข้า โอเคขอเปลี่ยนสวยๆไม่เข้าเลยอ่ะ มาเพื่อน ฮึบ โอเครูปแบบแจ็ค มา โอ้โหคูณ24ไม่เท่าไหร่เลยอะคูณ24เรียบร้อย แต่ก็กำไรอยู่นะผู้ชมขึ้น 12K อยู่นะ แต่กำไรมันแค่ครึ่งเดียวไง ไม่ไหวอ่ะแบบนี้ไม่ไหว ฮึบ หน้าเขียว ของฟรีไม่มีลงเลยนะ โอ้โหเค แจ็คแจ็คแจ็คเต็มเหนียวไปเลยเพื่อน อู้ยังไหลได้ต่อยังไหลอีก โอเค อุ้ย ร้านนั้นนอกเบ็ด40นั่นเนี่ย ลุ้นเข้าฟรีอีกด้วยซ้ำไป มาเข้า ไม่มีเข้า มาท่านผู้ชม โอ้โห ไม่เข้าแต่เสียดายอ่ะ เสียดายที่พี่กินได้เท่านี้ ถ้ายิ่งเข้าฟรีเกมเนี่ยยิ่งได้ลุ้นในฟรีเกมอีก โอ้โห แบบนี้มีให้จำเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห หน้าชมพูอีกดอกหนึ่งได้ลั่นๆน่ะ สวย 16K ท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ ช่วงนี้ทุนเยอะ ช่วงนี้น่าจะสาวถ้ำน่าจะมาท่านผู้ชม แต่ก็โอเคเลย